เงารักในหัวใจ by อีลาบอส ณ โรงแรมแห่งหนึ่ง เวลา 19:30 น.ผมว่าไหนๆก็ออกไปไม่ได้ เรามาหาอะไรทำกันดีกว่า หลังจากที่กวินหาทางออกสักพัก ก็ยอมแพ้ แล้วเดินมาหาฉันในห้องนอน นี่คุณหมายถึงอะไรอ่ะ เขาต้องคิดอะไรไม่ดีแน่ๆเลย ผมหมายถึง ไปกินข้าวกัน หิวแล้วเนี่ย แล้วคุณคิดอะไรอ่ะ เขาถาม อ้าวเหรอ ฉันก็เริ่มหิวเหมือนกัน ฉันก็เลยเดินตามเขาไป แล้วนั่งลงที่โต๊ะอาหาร อย่างน้อยก็ยังดีที่เตรียมอะไรไว้ให้กินบ้าง กวินพูด ก่อนจะหยิบไก่เข้าปาก อาหารพวกนี้ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่คุณรู้ไหมว่าฉันน่ะโดนแม่หลอกให้กินน้ำเปล่าที่ใส่ยานอนหลับอ่ะ ถึงได้มาอยู่ที่นี่ไง ฉันไม่ไว้ใจพ่อแม่ตัวเองแล้วตอนนี้ พ่อแม่คุณก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แต่คุณจะไม่กินหรอ เราต้องออกจากนี่พรุ่งนี้เช้าเลยนะ กวินกินไปก็คุยกับฉันไป ก็รอดูอาการคุณก่อนล่ะ ฉันไม่อยากรีบกิน ขอดูก่อนว่ากวินกินเข้าไปแล้วจะเป็นอะไรบ้าง คุณ <coughs> ผมโดนวางยา กวินไอออกมาแล้วบอกว่าโดนวางยา เฮ้ย คุณเป็นยังไงบ้าง ฉันตกใจมากที่เห็นเขาเป็นแบบนั้น ฉันจึงรีบเข้าไปดู <laughs> ผมล้อเล่นน่ะ เฮ้ย คุณนี่บ้าปะเนี่ย ฉันไม่ขำด้วยหรอก <laughs> เขาหัวเราะอย่างชอบใจ คุณจะบ้าเหรอ ถึงพ่อแม่จะจับมาไว้ที่นี่ แต่เขาจะวางยาทำร้ายลูกตัวเองทำไม กินเถอะอย่าคิดมาก ก็จริงอย่างที่เขาพูดนะ ก็ได้ ฉันนั่งลงแล้วมองดูอาหารที่วางอยู่มากมาย เลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรดี ผมว่า ผมรู้สึกแปลกๆ ระหว่างที่ฉันกำลังเลือกของกิน กวินก็พูดขึ้น นี่คุณจะแกล้งอะไรฉันอีกฮะ มันไม่ปกติ คุณอย่าเพิ่งกินนะ เขาหน้าแดง เหงื่อออก มือเขาลูบเนื้อตัวเองไม่หยุด สงสัยคราวนี้จะเป็นจริง คุณเป็นอะไรอะ่ะ ฉันถามด้วยความสงสัย ผมว่าอาหารเนี่ยมียาปลุกเซ็ก ฮะ ทำกันขนาดนี้อีกแล้วเหรอ แล้วฉันต้องทำยังไงอ่ะ คุณอย่าข่มขืนฉันนะ ฉันเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วสิ โอ้ย ร้องทำไมอ่ะ ฉันตกใจอยู่ๆเขาก็ร้อง คุณไปเอาเชือกมามัดตัวผมเร็ว ผมจะไปอยู่ในห้องน้ำ กวินพูดแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำ ฉันรีบไปหยิบเชือกทั้งหมดที่มี แล้วตามเข้าไปในห้องน้ำ เห็นกวินอยู่ในอ่างน้ำ มัดเร็ว เร็ว ค่ะ ฉันรีบมัดมือมัดขาเขา มัดตัวเขาไว้ทันที จะให้ฉันทำอะไรอีกไหมคะ ผมร้อน ร้อนไปทั้งตัว ร้อนทั้งข้างนอกและข้างในเลย เปิดน้ำ เปิดน้ำเร็ว เขาสั่งให้ฉันเปิดน้ำในอ่าง ฉันรีบเปิดทันที พอใกล้จะล้นฉันก็ปิด คุณออกไปอยู่ข้างนอก แล้วปิดประตูห้องน้ำ อีก5 ชั่วโมงค่อยมาดูผมอีกทีนะ ค่ะ ฉันเดินออกมาแล้วปิดประตู ทำตามที่เขาบอก5 ชั่วโมงเลยเหรอ แบบนี้เขาจะนอนแช่น้ำแบบนั้นไม่เป็นปอดบวมตายหรือไง ถึงจะกลัวๆ แต่ก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันนะ5 ชั่วโมงผ่านไป เวลาเที่ยงคืน30 นาที ฉันค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำเข้าไป เห็นกวินนอนหลับ เอาหัวพิงขอบอ่างไว้ ร่างกายยังคงถูกมัดไว้เหมือนเดิม คุณกวิน ฉันเรียกและสะกิดเขาเบาๆ กวินค่อยๆลืมตาขึ้นมา คุณอาการดีขึ้นหรือยัง ฉันถาม อืม เขาตอบ ผมหนาว แล้วก็บอกเบาๆ ก็น่าจะหนาวอยู่หรอก นอนแช่อยู่ในน้ำขนาดนั้น งั้นเดี๋ยวฉันจะแก้มัดให้นะคะ ฉันแก้มัดให้เขาก่อน แล้วไปหยิบผ้าขนหนูกับผ้าคลุมของโรงแรมมาให้คุณกวินเปลี่ยน คุณนอนในห้องแล้วกันนะ ผมจะนอนโซฟาที่ห้องโถงเอง พอเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็เดินมาพูดกับฉัน งั้นเดี๋ยวฉันจะเอาหมอนกับผ้าห่มมาให้นะคะ แค่หมอนก็พอ ผ้าห่มมีผืนเดียวคุณเก็บไว้ใช้เถอะ ค่ะ ฉันเดินไปหยิบหมอนบนเตียงมาให้เขา กวินรับหมอนไปแล้วล้มตัวลงบนโซฟา เหมือนคนที่เหนื่อยมาก ชุดคลุมโรงแรมก็ไม่ได้หนาอะไร เขาจะไม่หนาวหรอ ฉันเดินกลับมาหาผ้าห่มในตู้ เผื่อเขาจะมีสำรอง แล้วก็มีจริงๆ ฉันเลยเอาออกไปให้เขา แต่พอออกมาเขาก็หลับไปแล้ว ฉันก็เลยห่มให้เขาเอง ก่อนที่จะกลับเข้าห้องนอน เป็นคืนเข้าหอที่วุ่นวายจริงๆ <sighs> ในเวลา 8 นาฬิกา เช้าวันแรกของการแต่งงาน ฉันตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ใส่ชุดเดิม เพราะไม่มีชุดเปลี่ยน ตอนนี้หิวมาก ฉันไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยง หลังจบงานแต่งก็แค่ดื่มน้ำเปล่าที่ใส่ยานอนหลับของแม่ ตอนนี้ทั้งหิว ปวดท้อง แล้วก็ปวดหัวด้วย จริงสิ ปลุกกวินดีกว่า เขาจะได้อาบน้ำแต่งตัว ชุดเมื่อวานฉันก็ตากแอร์ไว้ทั้งคืนจนแห้งแล้ว คุณกวินคะ ฉันจับแขนเขา ไอร้อนจากตัวเขาแผ่ออกจากเสื้อ ฉันเลยเอามือแตะหน้าผากของเขา ตัวเขาร้อนมาก คุณ นี่คุณไข้ขึ้นหรอ ตื่นสิคะ ฉันเขย่าตัวเขาเบาๆ จนเขาลืมตาขึ้นมา เป็นอะไรไหมคะ ปวดหัวไหม นิดหน่อย งั้นคุณลุกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะ เขาลุกแล้วเดินไปเหมือนคนไม่มีแรง จะว่าไปฉันเองก็จะไม่มีแรงเหมือนกัน เพราะหิวมาก พอกวินอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็มานั่งที่โซฟากับฉัน คุณเหมือนจะมีไข้นะ ฉันบอกเขา กลับไปกินยาเดี๋ยวก็หาย ว่าแต่เมื่อไหร่พวกพ่อแม่จะมาปล่อยเราออกไปเนี่ย กวินพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดนิดๆ นั่นสิ ฉันก็คิดแบบนั้น เมื่อไหร่พ่อแม่จะมาสักที ฉันหิวจนตาลายแล้วนะ โอ้ยปวดหัวเว้ย เขาบ่นแล้วเอามือกุมหัวตัวเองไว้ ว่าไงจ๊ะเด็กๆ ระหว่างนั้นแม่ฉันกับป้าสอนก็เปิดประตูเข้ามา แม่ ฉันรู้สึกดีใจปนโกรธ แต่ดีใจมากกว่าที่จะได้ออกไปจากที่นี่แล้ว อ้าว อาหารบนโต๊ะมีรอยกินไปแล้วนี่ แสดงว่า ป้าสอนมองด้วยสายตาจับผิดและยิ้มมีความสุข ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นแหละครับแม่ กวินลุกขึ้นโวยวาย อ้าว มันหมายความว่าไงกันฮะ ป้าสอนสีหน้าไม่พอใจ ก็แผนที่แม่วางไว้ไม่สำเร็จไง นี่คิดจะทำอะไรกันอยู่ แค่โดนจับแต่งงานก็แย่พอละ กวินพูดเสียงดังขึ้น เหมือนเขาจะทะเลาะกันเลย แกอย่าขึ้นเสียงกับแม่นะกวิน ที่แม่ทำแบบนี้เพราะหวังดีนะ ป้าสอนเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน หวังดีอะไร พวกผู้ใหญ่ก็คิดถึงแต่ตัวเองอะ โอ๊ย กวินยิ่งตะโกนก็ยิ่งทำให้เขาปวดหัว จนนั่งลงไปที่เดิม คุณเป็นอะไร ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันรีบเข้าไปดูเขา นี่ตากวินเป็นอะไรอะหนู ป้าสอนหันมาถามฉัน สงสัยจะไข้ขึ้นนะคะ แต่ถ้าจะให้เล่า เรื่องก็คงยาว ปลายว่าพากวินไปหาหมอก่อนดีกว่าค่ะ ฉันว่าเขาเริ่มอาการหนักแล้ว แถมตัวก็ร้อน งั้นไปไป เรื่องอื่นค่อยว่ากัน พาลูกเธอไปหาหมอก่อน แม่ฉันเห็นด้วย ก็ได้ ไปไปค่อยๆลุก ป้าสอนเข้ามาช่วยฉันพยุงตัวกวินขึ้น ณ โรงพยาบาล คนไข้มีไข้สูงมาก ปอดชื้น แต่ไม่มีอะไรน่าห่วง กลับไปพักฟื้นที่บ้านได้นะครับ หมอจะให้ยาไปทาน แล้วก็หลีกเลี่ยงอากาศเย็น น้ำดื่มที่เย็นจัด แล้วหมอก็แนะนำให้เช็ดตัวแทนการอาบน้ำสัก 2-3 วันก่อนนะครับ หมออธิบายให้ฉันกับป้าสอนและแม่ที่นั่งฟังอยู่ ส่วนกวินก็นอนฉีดยาและนอนรออยู่ที่เตียง ขอบคุณมากนะคะหมอ ฉันขอบคุณและยกมือไหว้หมอ จากนั้นเราทั้ง4คนก็เดินทางกลับบ้าน ณ บ้านอโสรยา บ้านของกวิน ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก แม่ฉันเดินตามไปก็บ่นไปด้วย นั่นน่ะสิ เด็ก2คนนี้ทำอะไรกันเมื่อคืน ป้าสอนเองก็บ่น ฉันที่พยุงกวินอยู่ข้างหน้าได้ยิน แต่ไม่อยากจะตอบอะไร ที่ผมเป็นแบบนี้ก็เพราะแม่นั่นแหละ จู่ๆกวินก็หยุดเดินแล้วพูดขึ้นมา ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันทำเพื่อแก ป้าสอนเริ่มอารมณ์เสียอีกครั้ง แล้วผมก็ขอพูดอีกครั้ง ว่าแม่ทำเพื่อตัวเอง กวินหันกลับไปเถียง พอเถอะค่ะ ทั้งสองคนเลย ฉันทนไม่ไหวแล้วจนต้องห้าม คุณขึ้นไปพักผ่อนได้แล้ว ส่วนคุณป้า ต้องดูแลคุณกวินด้วยนะคะ อย่าทะเลาะกันเลย เขาป่วยอยู่ ไม่ คุณนั่นแหละที่ต้องดูแลผม กวินไม่ยอม เขาเรียกร้องให้ฉันเป็นคนดูแลเขา แล้วทำไมต้องเป็นฉันล่ะคะ ก็คุณเป็นภรรยาผมนี่ กวินพูด จริงสิ ฉันลืมไปเลย ฉันยังไม่คุ้นสักที เพราะแบบนี้สินะ มันคือหน้าที่ภรรยาที่ต้องดูแลสามีนี่นา ถ้างั้นเดี๋ยวแม่กลับไปเอาเสื้อผ้ากับของใช้ส่วนตัวมาให้นะ แม่บอกก่อนจะขึ้นรถ ค่ะ แต่ไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะนะคะ หนูไม่ได้จะอยู่ที่นี่นาน ฝากหยิบการบ้านนักเรียนมาด้วยนะคะ ฉันบอก เมื่อฉันคุยกับแม่เสร็จ ก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน ไม่เห็นกวินแล้ว แต่เห็นป้าสอนนั่งอยู่ คุณกวินล่ะคะ ฉันถาม อ๋อ ขึ้นไปข้างบนแล้วจ้ะ แล้วทำไมหนูปลายฟ้าไม่นอนห้องเดียวกับตากวินไปเลยล่ะ คือปลายยังไม่พร้อมนะคะ ฉันมาดูแลกวินที่นี่ แต่ฉันขอนอนห้องนอนของแขก เพราะไม่อยากนอนห้องเดียวกับกวิน งั้นเดี๋ยวปลายฟ้าขึ้นไปหาคุณกวินก่อนนะคะ จ้ะ อาแจมพาคุณปลายฟ้าไปสิ ป้าสอนบอกเด็กในบ้านคนหนึ่งให้พาฉันไป เพราะฉันยังไม่คุ้นกับบ้าน และไม่รู้เลยว่าห้องกวินอยู่ไหน เชิญทางนี้ค่ะ แจมบอก ค่ะ ฉันเดินตามแจมขึ้นไปชั้นสอง แล้วเลี้ยวซ้าย เดินตรงไปผ่านห้องมากมาย ห้องนี้แหละค่ะห้องคุณกวิน แจมพามาห้องที่อยู่สุดทางเดิน ขอบคุณค่ะ ฉันขอบคุณเธอ ก่อนจะเปิดประตูเข้าห้องไป ห้องคุณกวินเป็นห้องโทนสีเทาขาว และในห้องนั้นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดตา ดูขัดกับนิสัยของเขาจัง ฉันมองไปรอบๆ เห็นมีรูปแต่งงานของกวินกับเจ้าสาวคนเก่า ตั้งอยู่ที่หัวนอนของเขา ฉันหยิบมาดู ภรรยาเก่าของกวินดูสวย แล้วก็เซ็กซี่มาก แถมในรูปถ่าย กวินหน้าตาดูมีความสุขมาก ทำอะไรอะ่ะ ตอนที่ฉันดูรูปอยู่ กวินก็โผล่มาโดยที่ฉันไม่รู้ตัว เปล่าค่ะ ฉันรีบวางรูปไว้ที่เดิม นั่นคือการแต่งงานกับผู้หญิงคนที่ผมรักที่สุด ดังนั้นรูปถ่ายงานแต่งงานของคุณกับผมจะไม่มีทางตั้งอยู่ตรงนั้น จำไว้ด้วย อะไรเนี่ย แค่หยิบขึ้นมาดู ทำไมต้องพูดจาใส่กันขนาดนี้ด้วย ฉันไม่พอใจ แต่ไม่อยากโต้ตอบอะไร เลยเดินออกมาจากห้อง แต่ตอนที่ออกมารู้สึกเวียนหัวและตาลายมาก จริงสิ ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงกวินถามฉัน ฉันหันไปมองเขาช้าๆ วืบ ก่อนภาพทุกอย่างจะมืดลง ฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว เสียงของป้าสอนพูด ตอนฉันลืมตาขึ้นมา ป้าสอนกำลังให้ฉันดมยาดม ปลายฟ้าหมดสติไปเหรอคะ ใช่จ้ะ ป้าสอนตอบ คุณคงหิว เพราะเมื่อคืนก็ไม่ได้กินอะไรนี่ กวินที่ยืนมองอยู่พูดขึ้น แม่ให้เด็กทำข้าวต้มมาแล้วนะ ยังไงก็กินนะ ตากวินดูแลหนูปลายฟ้าดีๆล่ะ ป้าสอนพูดก่อนที่จะเดินออกไป เฮ้ย กวินถอนหายใจแล้วยกถ้วยข้าวต้มมาหาฉันที่เตียง กินซะ จะได้มีแรง ไม่มีแรงแบบนี้จะดูแลผมได้ยังไง ขอบคุณค่ะ ฉันรับถ้วยข้าวต้มมา แล้วค่อยๆตักกินจนหมด กินหมดเลย คงหิวอะดิ เขาถาม ฉันไม่ได้กินข้าวแบบคุณเมื่อคืนนี่ ฉันตอบกลับ ฉันว่าฉันออกจากห้องคุณดีกว่า ทำไมอ่ะ เขาถาม ก็ถ้าฉันไปจับของรักของหวงของคุณอีก เดี๋ยวคุณจะไม่พอใจฉันอีก ฉันลุกขึ้นยืน เซนิดหน่อย แต่ก็กลับมาทรงตัวได้ คุณก็นอนพักไปละกัน ฉันไปละ อ้าว แล้วคุณไม่ได้นอนห้องผมเหรอ ไม่อ่ะ ใครจะไปนอนกับคุณ น่ากลัวจะตาย ฉันพูด น่ากลัวอะไร เมื่อคืนผมยังไม่ทำอะไรคุณเลย จริงสิ ทั้งๆที่เขากินยาปลุกเซ็กไปแท้ๆ ยังไงก็ขอบคุณนะ ฉันพูด ก็ผมสัญญากับคุณไว้แล้วนี่ คำพูดประโยคนี้ของกวินทำให้ฉันใจเต้นแรง งั้นคุณก็นอนห้องเดียวกับผมได้แล้วใช่ไหม ไม่อ่ะ ถึงยังไงฉันก็ไม่นอนห้องเดียวกับคุณหรอก การรักษาสัญญาก็ถือว่าดี แต่มันยังไม่ใช่เหตุผลที่ฉันต้องยอมนอนห้องเดียวกับกวินหรอก ปลายฟ้าคิด เวลา 20:45 น.หลังจากทานอาหารมื้อค่ำเสร็จ ฉันก็อาบน้ำแต่งตัว เตรียมจะนอน แต่ยังคงต้องนั่งตรวจการบ้านนักเรียนอยู่ ระหว่างนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น สักครู่นะคะ ฉันตะโกนบอกออกไป ก่อนจะเดินไปเปิดประตูห้อง อ้าว คุณมีอะไรหรอ คนที่ยืนอยู่หน้าห้องฉัน คือกวิน ผมจะนอนแล้ว เขาตอบ เอ้า แล้วมาบอกฉันทำไมอ่ะ ฉันสงสัย ก็ผมจะนอน แต่ยังไม่ได้เช็ดตัวเลย จริงสิ เขายังอาบน้ำไม่ได้ไป 2-3 วัน คุณต้องเช็ดตัวให้ผมก่อน ผมถึงจะนอนได้ เขามาให้ฉันเช็ดตัวถึงห้องนอนของฉัน งั้นคุณกลับไปรอที่ห้องนอนคุณก่อน ฉันจะเตรียมน้ำอุ่นกับผ้าตามไป ถึงไม่อยากทำ แต่ฉันก็ต้องทำ เพราะมันคือหน้าที่ของภรรยาที่ต้องดูแลสามี ไม่อ่ะ ผมให้แจ่มเตรียมแล้วล่ะ และผมไม่อยากให้คุณเสียเวลา นอนเช็ดตัวบนเตียงคุณนี่แหละ กวินพูดจบก็ไม่ขออนุญาตอะไรทั้งนั้น เดินเข้ามาในห้องนอน แล้วกระโดดขึ้นบนเตียงของฉัน แล้วทำไมต้องมาเช็ดตัวที่นี่ด้วยล่ะ ฉันไม่เข้าใจ ฉันเดินเข้าไปถามอย่างหงุดหงิด น้ำอุ่นกับผ้ามาแล้วค่ะ แจ่มเดินเอาของมาพอดี แล้วไปวางไว้ตรงโต๊ะหัวเตียง ขอตัวก่อนนะคะ ปิดประตูด้วย กวินบอกแจ่มที่กำลังเดินออกไป ค่ะ แจ่มออกไปแล้วปิดประตูห้อง อ่ะ มาดิ ยืนมองอยู่ได้ ถ้าคุณรีบเช็ดตัวผมให้เสร็จ ผมก็จะได้กลับห้องผมเร็วๆไง ฉันทำหน้าไม่พอใจ ที่เขาทำหน้ายียวนอย่างนั้น ฉันแสดงสีหน้าอย่างชัดเจน ก่อนเดินเข้าไปนั่งขอบเตียงใกล้ๆที่เขานอน แล้วหยิบผ้าชุบน้ำอุ่นๆ บิดหมาดๆ ก่อนจะเช็ดไปที่หน้าของเขา กวินมองฉันตาไม่กระพริบ มันทำให้ฉันเกรงไปหมด แป๊บนะ กวินพูดก่อนลุกขึ้นนั่งแล้วถอดเสื้อออก ทำให้ฉันเห็นหุ่นสุดฟิตและเซ็กซี่ของเขา เขานอนลงมาที่เดิม อย่าเช็ดแค่หน้านะ เช็ดตัวด้วย เพราะตัวก็ร้อน ค่ะ ฉันตอบแล้วเลื่อนมือลงมาเช็ดแผงหน้าอกของเขา ฉันยังรู้สึกว่าเขามองตามฉันตลอด นี่ คุณช่วยหลับตาก่อนได้ไหม ฉันไม่ชอบให้คุณมาจ้องมองแบบนี้ ไม่ชอบหรือว่าเขิน ยิ่งเขาพูดแบบนี้ ยิ่งทำให้ฉันทำตัวไม่ถูก อ่ะหลับก็ได้ เขายอมหลับตาลงจริงๆ ฉันเช็ดตัวให้เขา เช็ดแขน ขา เช็ดจนตัวเขาเริ่มหายร้อน เสร็จแล้วค่ะ ฉันพูด แต่ดูเหมือนว่าเขาหลับไปแล้ว คุณ คุณ ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น สงสัยกินยาหลังอาหารไป งั้นปล่อยให้นอนที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวฉันไปนอนโซฟาที่อยู่ในห้องเอง ฉันห่มผ้าให้เขา ก่อนจะกลับไปที่โต๊ะทำงาน เพื่อตรวจการบ้านนักเรียนจนดึกและนอนหลับลงที่โซฟา ตืด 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 เสียงนาฬิกาปลุกที่หัวเตียงฉันดังขึ้น ฉันลุกขึ้นมาแล้วเอื้อมมือไปปิด เวลา 7 นาฬิกา เวลาตื่นประจำสำหรับเช้าวันอาทิตย์ของฉัน ทำไมต้องปลุกเช้าขนาดนี้ เสียงกวินถาม ฉันหันไปมองกวินที่นอนอยู่ข้างๆ เฮ้ย ทำไมฉันมานอนอยู่บนเตียงเนี่ย ฉันเพิ่งรู้สึกตัว ทั้งๆที่เมื่อคืนฉันนอนอยู่ที่โซฟา ก็ผมอุ้มคุณมานอนที่นี่เองไง ก็คุณเป็นเจ้าของห้อง จะให้นอนที่โซฟาได้ยังไง และดูมีน้ำใจมากสินะ ฉันคิด เอ้า ตื่นขึ้นมาแล้วแล้วทำไมไม่กลับห้องคุณไปล่ะ ก็ขี้เกียจอะ เอาเถอะ ผมจะนอนต่อละ กวินพูดจบก็นอนต่อแบบไม่สนใจอะไร เฮ้ย ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยนะ ฉันลุกไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วลงไปทำอาหารมื้อเช้าสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของคุณกวิน และตัวคุณกวิน ดูเหมือนว่ายังไม่มีใครตื่น ลงไปก็เจอแต่แจม ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวแจมทำเอง แจมเกรงใจฉันที่มาทำอาหารเอง ไม่เป็นไรจ้า ฉันตอบ คุณปลายฟ้าดีกว่าภรรยาคนเก่าของคุณกวินอีกนะคะ คนนั้นร้ายกาจรุนแรง ยังกับนางร้ายในละครนะคะ ภรรยาคนเก่างั้นเหรอ ภรรยาคนเก่าของคุณกวินเป็นคนยังไงเหรอ ทำไมเขาถึงหย่ากันน่ะ ฉันเริ่มอยากรู้แล้วสิ แค่เริ่มต้น เรื่องก็มีแต่ความสนุกสนานน่าติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามความสนุกสนานนี้ผ่านทางช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara กันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ